สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็มาคุยนะครับก่อนเกมพรีวิวนะครับในศึกฟุตบอลยูโร 2024 เป็นวันที่ 4 นะครับก็ถือว่าคู่เมื่อคืนเนี่ยอาจจะจืดหน่อยทั้ง 2 คู่นะครับทั้งเนเธอร์แลนด์แล้วก็อังกฤษแต่ก็ประเดิมด้วยชัยชนะได้ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับมาวันนี้กันบ้างเป็นอีกหนึ่งทีมเต็งนะครับทีมชาติตราไก่ฝรั่งเศสนะครับถือว่าได้ลงเตะแล้วในคืนวันนี้คู่ดึกนะครับเป็นคู่เอกเลยส่วนอีกหนึ่งคู่ที่จะพรีวิวก็จะเป็นเบลเยียมนะครับที่วันนี้ก็ลงสนามเช่นกันนะครับเป็นสายเลือดใหม่ที่ผสมด้วยสายเลือดเก่าอย่างลูคาคูแล้วก็เดอบรอยนะครับโดยรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับเราก็มาดูคร่าวๆกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มมาที่คู่5ทุ่มกันก่อนนะครับเบลเยียมกับสโลวาเกียก็ ถือว่าอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้เลยก็คือเบลเยียมเนี่ยจะเป็นทีมที่ถ้าให้นิยามเนี่ยก็ยุค Golden Generation ช่วงยุค 2010 เนี่ยก็จะค่อยๆหายกันไปพอสมควรแล้วนะครับตีว่า 80% เลยนะครับก็เนี่ยเหลือที่เป็นสตาร์ก็คือลูคาคูแล้วก็เควินเดอบรอยนะครับเป็น2ตัวจาก Golden Generation ยุคแรกมานะครับบวกกับสายเลือดใหม่ชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบทอสตาร์นะครับเจเรมี่โดกูอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นแบบตัวใหม่ที่เข้ามาผสมโดยเฮดโค้ชก็เปลี่ยนจากโรเบโตมาร์ติเนสเป็นโดเมนิโกเทเดสโกนะครับโดยในความพร้อมวันนี้เนี่ยสำหรับเบลเยียมตัวที่ขาดนะครับก็ต้องเช็คฟิต3คนนะครับก็คืออาร์เธอร์เทียสนะครับเป็นกองหลังจากทางแรนส์นะครับที่เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็เซนเตอร์เนี่ยเป็นตัวหลักที่ต้องรอเช็คฟิตว่าจะลงได้หรือไม่นะครับ ส่วนอีก2คนน่ะที่คาดว่าน่าจะ 80-80% เลยว่าน่าจะลงมาได้คือแยนแฟร์ทองเกตแล้วก็โทมัสเมอร์นิเยนะครับที่มีข่าวว่าเจ็บไปก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแล้วแต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นจากกระแสในวันนี้นะครับก็เลยคาดว่า11ตัวจริงเนี่ยแผนของเบลเยียมนะครับก็ยังดูจะก้ำกึ่งอยู่นะครับว่าจะเป็นหลัง3หรือหลัง4นะครับก็สามารถไฮบริดได้นะครับสำหรับแผนของเทเดสโก้เนี่ยแล้วแต่เลยแต่วันนี้เจอคู่แข่งที่ห่างชั้นกว่าก็อาจจะเป็นหลัง4ก็ได้นะครับโดยประตูเนี่ยก็จะเป็นโคเอนคาสติลนะครับ ส่วนหลัง4คนก็จะมี แอ็กเซลวิเซลนะครับเป็นตัวเก๋ายืนกับทางวูดฟาร์ดนะครับค่อนข้างที่จะชัวร์เลยตรงนี้ส่วนแบ็กซ้ายเป็น ทางเดอคุยเปอร์นะครับ แม็กซิมเดอคุยเปอร์เป็นตัวจากขับบรูซนะครับที่ถ้าอาร์เธอร์เทียสนะไม่ผ่านความฟิตนะครับก็จะเป็นเขาที่ได้ออกสตาร์ทในตรงนี้นะครับส่วนทางแบ็คขวาก็ทิโมธีคาสตานถ้าโทมัสโมนิเยไม่ฟิตนะครับส่วนตรงกลาง3คนเนี่ยก็จะมีอามาดูโอนาน่านะครับจับคู่กับโอเรลมองกาล่าส่วน ในตำแหน่งกองกลางตัวรุกเนี่ยก็เควินเดอบรอยตามสูตรเลยนะครับปีกซ้ายโดกูปีกขวาทรอสซาส่วนหน้าเป้าลูคากูนะครับโดยมีตัวเปลี่ยนก็จะเป็นโรอิสโอเพนด้านะครับที่ถือว่าเล่นได้ดีเลยยิงกระจุยเหมือนกันในนี้กับไลซิกนะครับรอแก้เกมอยู่ก็ถือว่าเป็นชุดที่ดูดีใช้ได้เลยนะครับอาจจะไม่แบบดูแบบโหดเท่ากับยุคเก่าช่วง 2010 นะครับที่มีดิสเมอร์เทนอะไรเงี้ยเป็นตัวแบบ ออปชั่นหลากหลายหน่อยนะครับมาริอันเฟไลนี่อะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ถือว่ายังพอมีทีเด็ดอยู่นะครับยังอาจจะลดระดับลงมาแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ถือว่าเป็นชาติชั้นนำในยุโรปอยู่นะครับ ส่วนทางฝั่งสโลวาเกียกันบ้างนะครับก็ ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ ไม่มีมาเรกฮัมซิกแล้วเช่นกันนะครับก็ถ้าใครแบบคุ้นสโลวาเกียเมื่อก่อนจะนึกถึงเขาเป็นชื่อแรกนะครับที่หัวตั้งๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็เลิกเล่นไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ชุดผู้เล่นเนี่ยถ้าตัดสตาร์คนนั้นออกไปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นระดับกลางนะครับส่วนใหญ่ที่อยู่ในลีกยุโรปก็พอสมควรนะครับอย่าง ทางยูราดคุชกานะครับที่เคยเล่นในกันโชเซียกับเอซิมิลานอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าเล่นพรีเมียร์ลีกกับวอตฟอร์ดก็เคยมาแล้วนะครับส่วนที่ดังในกันโช ก็มีในชุดนี้เช่นกันนะครับก็จะมีสตานิสลาฟโรบอตกาจากนาโปลีชุดนี้ที่เป็นตัวคุมจังหวะนะครับกับมิลานสกริเนียที่เคยเล่นอินเตอร์มิลานปีนี้อาจจะฟอร์มไม่ดีไปอยู่กับเบเชไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่แต่ด้วยชื่อชั้นเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะอยู่ลีกที่อาจจะไม่ได้ดังมากเท่าไหร่แต่เราก็อาจจะพอคุ้นชื่ออยู่บ้างอะไรเงี้ยนะครับอย่างเดวิดฮันโคจากเฟเยนูร์ดลีกเนเธอร์แลนด์นะครับมีเพคาริกเคยเล่นเฮธาเบอร์ลินแต่ก็แต่ว่าได้ความเก่าแต่ความสดเนี่ยก็ไม่ได้แล้วก็อายุเกือบ40อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนตำแหน่งปีกก็จะมีฮาราสลินชุดเดิมๆจากยูโร 2020 เนี่ยก็ตามมาอยู่นะครับหรือว่าเดนิสวาโบรจากทางโคเปนเฮเกนอะไรมาเนี่ยนะครับผู้เล่น ส่วนประตูก็ รูบาก้านะครับก็เรียกได้ว่าเป็นชุดที่ถ้าว่าถึงชื่อชั้นเนี่ยเบลเยียมก็ดูดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ผมคิดว่าก็ อาจจะต้องแบบใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับในเกมในการที่จะปลดล็อก สกอร์ได้สำหรับเบลเยียมนะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าเบลเยียมน่าจะไหวอยู่นะครับน่าจะเชือดได้ด้วยสกอร์2-0นะครับโดยอาจจะนาทีที่30เป็นต้นไปที่เบลเยียมเริ่มที่จะยิงได้นะครับในวันนี้คู่แรกเป็นประมาณนี้ส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นคู่ถือว่าไฮไลท์ของวันนี้เลยก็คือออสเตรียเจอกับฝรั่งเศสนะครับโดยทีมของ เดดิเย่เดชองก่อนแล้วกันนะครับรองแชมป์โลกเมื่อสมัยที่ผ่านมาเนี้ยนะครับก็ต้องรอเช็คฟิตทางคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับที่มีข่าวว่าเจ็บก่อนหน้านี้แต่ผมว่าตอนที่มีข่าวออกมาเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่เยอรมันเตะนู่นเลยนะครับวันแรกเลยก็ว่าได้น่าจะคิดว่า 70-80% เนี่ยน่าจะกลับมาฟิตแล้วสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับส่วนออเรเลียนชัวเมนี่เนี่ย เพราะว่าเป็นหนึ่งคนเช่นกันนะครับที่มีอาการเจ็บตั้งแต่นัดชิง UCL มาแล้วนะครับก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการเขาจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าลงไม่ได้ก็จะมีเอ็นโกโลกองเต้หรือว่าพวกยูซุฟโฟฟาน่าเนี่ยมาสลับสับเปลี่ยนในตำแหน่งที่หายไปของเขาได้นะครับแล้วก็จะมีคามาวินก้าอีกคนหนึ่งนะครับที่ลงได้เช่นกันลืมไปเลยเป็นประมาณนี้นะครับส่วนใน11ตัวจริงที่คาดนะครับประตูเนี่ยก็ค่อนข้างชัวร์เป็นไมค์เมยองระบบก็น่ายุดชุดเดิมคือ 4-4-2-3-1 นะครับ ส่วนหลัง4คนเนี่ยจะมีอูปาเมกาโน่กับโกนาเต้นะครับที่เดชองคาดว่าน่าจะออกสตาร์ทคู่กันประมาณ 70% นะครับส่วนตัวที่อาจจะสอดแทรกได้เนี่ยก็คือวิลเลียมซาลิบานะครับแต่ต้องบอกว่าฟอร์มกับทีมชาติเดชองยังดูไม่ค่อยเชื่อใจซาลิบาสักเท่าไหร่นะครับถ้าสมมติมีใครป่วยอะไรเงี้ยนะครับ ในชุดนี้เนี่ยก็อาจจะมีซาลิบาขึ้นมาทดแทนก็เป็นได้นะครับก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นอย่างไรก็ไม่พ้น3ตัวนี้นะครับในเซนเตอร์ส่วนทางซ้ายขวาเนี่ยก็ เทโอเฮอร์นันเดสนะครับกับชูคุนเดค่อนข้างชัวร์ว่าลงได้นะครับก็จะเป็นชุดประมาณนี้ไปส่วนตรงกลาง3คนนะครับก็จะมี อาเดนลาบิโอนะครับกับอองตวงกริสมันเนี่ยยืนพื้นอยู่แล้วนะครับ2คนส่วนออเรเลียชาเมนี่ก็อย่างที่บอกไปถ้าไม่ฟิตก็ตัวที่สอดแทรกเป็นตามที่ผมบอกไปเลยนะครับส่วนหน้า3คนเนี่ยชุดนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง1คนนะครับก็คือชิรูเนี่ยหลายๆที่คาดว่าน่าจะไม่ได้ออกสตาร์ทในรายการนี้นะครับเนื่องจากว่าเดชองอาจจะต้องการถ่ายเลือดแล้วก็มาคัสตูลามินี้กับอินเตอร์มิลานก็เล่นได้ค่อนข้างดีก็จะเป็นคนที่เบียดชิรูลงมาแทนนะครับส่วน <coughs> คนเดิมที่อยู่ก็จะเป็นเอ็มบัปเป้แล้วก็อุสมานเดมเบเล่นะครับ โดยใน3ตัวหน้าเนี่ยเดมเบเล่เนี่ยชัดเจนว่าจะปักอยู่ทางขวานะครับส่วนทางตูรามเอ็มบัปเป้เนี่ยก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้นะครับว่าใครจะยืนปีกใครยืนกองหน้าก็จะทำให้คู่แข่งเนี่ยหรือว่างงได้ในตรงนี้นะครับเป็นวันนี้สำหรับฝรั่งเศสในวันนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งออสเตรียเนี่ยก็คิดว่า ทีมของรับรังนิกนะครับจะยึดระบบหลัง4นะครับไม่เล่นหลัง3เกมรับมาสู้แบบสักขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยก็เล่นในเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยคุ้นเคยกันเหมือนเดิมนะครับทีมออสเตรียเนี่ยก็มักจะมาฝังผู้เล่นในเยอรมันอยู่แล้วตัวเนี่ยก็คุ้นๆกันหมดนะครับว่าจะเป็นคอนราดไลเมอร์ มาเซลซาบิเซอร์อะไรเงี้ยนะครับถือว่าตัวดังๆที่เราคุ้นทั้งนั้นเลยหรือว่าคริสเตียนบอมการ์เนอร์ของไลซิกอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประตูที่11ตัวจริงที่คาดนะครับประตูก็จะเป็นแพทริกเพนนะครับส่วนหลัง4คนก็แม็กซิมิเลียนโวเบอร์จับคู่เควินดันโซนะครับอาจจะมีสลับสับเปลี่ยนได้ก็คือฟิลิปลีนฮาร์ดนะครับที่ต้องบอกว่าชื่อชั้นเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะครับอยู่ที่ลังนิกเนี่ยจะเลือกใครกับสถานการณ์เกมแบบนี้นะครับส่วนแบ็กซ้ายขวาเนี่ยก็ฟิลิปเอมเวเน่กับทางสเตฟานพอชนะครับเป็น2คนที่ถือว่าค่อนข้าง 90% หรือว่าจะปักตรงนี้นะครับ ส่วนทางกองกลางนะครับคอนราดไลเมอร์จับคู่กับนิโคเซวาลนะครับกองกลางตัวรุกโรแมนชมิดปีกซ้ายคริสตอฟบอมการ์เนอร์ปีกขวามาเซลซาบิเซอร์ส่วนหน้าเป้าก็เป็นฟอร์เรนกรีลิชนะครับ ถ้าจะมีเปลี่ยนแปลงนะ ก็ อาจจะเป็นตรงตำแหน่งตัวรุกได้เหมือนกันนะครับที่ จะมีฟอเรียนคายนะครับคนนี้คนหนึ่งจากไมล์05เนี่ยมาสลับสับเปลี่ยนกับตัวข้างหน้าได้คนใดคนหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติฟอเรียนคายลนก็อาจจะสลับกับโรแมนชมิดอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปส่วนผลการแข่งขันที่คาดการก่อนเกมสำหรับคู่นี้นะครับ ชื่อว่าฝรั่งเศสเนี่ยเห็นเพื่อนที่ออกสตาร์ทที่เป็นทีมเต็งเนี่ยคงจะไม่อยากน้อยหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นสเปนเยอรมันเนี่ยยิงกันถล่มทลายเลยเชื่อว่าฝรั่งเศสก็จะมาในทรงแบบนั้นเช่นกันนะครับผมว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะยิง ออสเตรียได้ด้วยสกอร์3-1โดยแบบเอ็มบัปเป้เนี่ยต้องมี1ลูกเป็นอย่างน้อยแน่ๆในวันนี้นะครับเหมือนกับอัดอั้นผมว่ามาแน่ๆนะครับเป็นประมาณนี้ไปส่วน อีกคู่หนึ่งแถมท้ายก่อนจากลาไปดูเกมในวันนี้กันนะครับก็จะมีคู่หัวค่ำ2ทุ่มโรมาเนียกับยูเครนนะครับก็พูดคร่าวๆผมคิดว่ายูเครนตัวชื่อชั้นยังดูดีกว่านะครับก็คือมีด็อบบิกกับซีกันคอฟที่เล่นในลาลิกาสเปนกับจีโรนาเป็นคู่หูดูโอกันนะครับผมว่า จะเป็นทีเด็ดในการที่ยูเครนจะสามารถชนะโรมาเนียไปได้ในวันนี้แบบเฉือนๆด้วยสกอร์ 2-1 นะครับคือนอกจากตรง2คนนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังมีคนอื่นอีกนะครับอย่างมิไคโลมูริกอย่างเงี้ยเล่นฟอร์มทีมชาติกับสโมสรเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนละคนนะครับเล่นได้ดีส่วนเกมรับ ก็ค่อนข้างไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะครับทั้งลูนินของไรอัลมาดริดที่ปีนี้ก็ลงเยอะหรือว่าอิเลียสบันยี่ของบอร์นมัธนะครับเป็น2กองหลังที่ จะเป็นแกนของในชุดนี้นะครับยูเครนจะขาดก็ซินเชนโกคนเดียวนะครับในค่ำคืนวันนี้ส่วนโรมาเนียเนี่ย ถ้าให้พูดถึงคนที่พอจะดังๆก็จะมีตัวอย่างดรากูซินของสเปอร์นะครับแต่ก็แทบไม่ได้ลงเลยในปีนี้นะครับแล้วก็จะมีแบบตัวที่เคยเล่นกันโชว์มาแต่ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าไหร่อย่างรัสวานมาลินอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนข้างหน้าก็จะมีเดนิสแมนที่เคยขึ้นมาเหมือนกับดังเป็น wonderkid ของโรมาเนียเมื่อก่อนสักย้อนไปประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับแต่ก็สุดท้ายขึ้นมาเล่นแบบลีกดังไม่ได้นะครับคุณชื่อล่าสุดเนี่ยคืออยู่กับปาม่านะครับแต่ก็ดูจะไม่มีผลงานอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันในลีกระดับสูงสักเท่าไหร่นักนะครับก็จะดูเกรดชื่อชั้นเป็นรองก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับคาดว่ายูเครนน่าจะเฉือนสำหรับคู่นี้นะครับเดี๋ยวหลังเกมก็มาเจอกันได้นะครับในเกมวันนี้ก็ตามที่บอกเกริ่นไว้หัวคลิปเลยคู่ฝรั่งเศสแล้วก็เบลเยียมนะครับก็ขอจบการคุยก่อนเกมพรีวิวไว้ที่เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ